สวัสดีจ้า ยามมื้อเช้า ก็บ่เช้าปานใดเนาะค่ะเนาะ ออกมาหาซื้อแนวกิน สิไปซื้อปลาจ้ะพี่น้อง ซื้อปลาอยู่อาดีเฮ็ดทำลูกชิ้นปลา ไปทำบุญเปิดร้านน้องเอเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่น ฝนตกเด้อค่ะ ออกมานี่ <laughs> ย่างเอา ย่างเอา พาย่างเล่นตากฝนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย บ่คิดว่าฝนสิตก มาฮอดครึ่งทางแล้วฝนตกแหม บ่ได้เอาฮ่มเอาหยังมา ย่างไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ฝนตก ไปเรื่อยๆ ยืนถ่าคิวไปกดตังค่ะ ยืนอยู่หน้าธนาคาร เขาให้เข้าได้แค่สองคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ธนาคารปิดนั่นล่ะ แต่ว่ามากด ATM ทางเนาะ ทางในนะ เขาบ่ให้เข้าไปพร้อมกัน ก็เลยยืนรอ ก่อนจะไปช็อปก็ต้องหาเงินก่อนแม่นบ่จ้า <laughs> หลังจากกดเงินออกมาแล้ว เฮาก็สิย่างไปต่อเนาะค่ะเนาะ ไปอาดีกัน ไปเอาปลา เอาปลาแล้วก็สิเข้าบ้านเลยดอกค่ะ บ่ย่างเล่น เพราะว่าฝนมันตกเนาะค่ะเนาะ อากาศบ่ดี อ๋อ ข้ามถนนไฟแดง ในร้านขนมปังเขาจัดต้นดอกไม้พี่น้อง งามๆ ต้นดอกคันนะบอม ย่างต่อไปเนาะค่ะเนาะ เขามาเล่นร้านเครื่องเขียนเนาะค่ะเนาะ หลบฝน โอ้ย ฝนตกพี่น้องจ๋า <laughs> แวะหม่องหั้นแวะหม่องนี้ แวะร้านใดมีเสียงเพลงเฮาก็บ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ บ่เปิด ขี้คร้านมานั่งแก้ทีหลังแหมจ้ะ เดี๋ยวนี้เขาชอบเปิดเพลง เพลงอันช่วงคริสต์มาสนั่นล่ะค่ะ บ่แม่นเพลงหยังดอก <laughs> ย่างเล่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ งามแท้ พ้อหยังเห็นหยังก็ถ่ายให้เบิ่งอะเนาะค่ะเนาะ รถติดฝนตกรถก็ติด <laughs> ฝั่งตรงข้ามนั่นก็เป็นร้านรองเท้าเด้อค่ะเด้อ For Horse ร้านรองเท้าแบบสำหรับพวกรองเท้าสุขภาพ พวกผู้เฒ่าแหมจ้ะ พวกเจ็บขา พวกมีกระดูกนิ้วเท้าจั่งซี้ สั่งทำ มาเบิ่ง ต้นไม้ไฟค่ะพี่น้องจ๋า ต้นไม้ไฟเห็นบ่ ร้านนี้ผ่านมายามใดถ่ายยามนั้น งาม นี่ค่ะ ต้นอันนี้เขาเอามาขายแล้วเด้อค่ะ นี่ต้นจริงเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ ต้นน้อยๆ เห็นบ่ เขาเอามาแล้ว ก็สิมาอาดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาเอาปลา มันมีขายแค่อยู่ร้านนี้ นี่ค่ะ นี่ปลาตัวนี้ นี่ค่ะ ซื้อมันนี่แหละ แพ็คหนึ่ง 475 กรัม 299 นี่ค่ะ ปลา ไปเฮ็ดลูกชิ้นปลา ปลาอันนี้ อันใกล้ๆ กันนี่เฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้คันเฮ็ดแล้วมันลุ่ย เนื้อมันลุ่ย เนื้อมันบ่เหนียว แต่ตัวนี้นะ เฮาไปปั่นน่ะมันเหนียว มันเหนียว มันค่ะของ <laughs> บ้านเฮาเขาเอิ้นของกันนี่เนาะค่ะเนาะ คล้ายๆ ของชำร่วยเนาะ สำหรับอันคริสต์มาสเด้นี่ เดี๋ยวเบิดคริสต์มาสแล้วเขาก็เอามาลดราคาพี่น้อง เหลืออันบ่กี่เซนต์ ตอนนี้แพง ซื้อตอนนี้ เห็นบ่ ลูกอันนี้ที่เขาเอาไปประดับต้นคริสต์มาสพี่น้อง หม้อต้มกาแฟ โอ้ สวยจัง เห็นบ่คะ ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสเขาเอามาขาย โอ้ คนก็ย่างดีดี อันนี้เป็นต้นสดเด้อค่ะเด้อ ใส่แค่ช่วงคริสต์มาส ใส่แล้วก็ดึกถิ่มเข้าป่าคือเก่า นี่ ต้นหนึ่งแพงเด้อค่ะเด้อ บางต้นน่ะ 30-40 ยูโรพุ้นเด้อ ต้นไม้ส่ำนี้ ใส่แล้วก็ถิ่ม ค่ะ มาซื้อกุ้งเนาะจ้ะเนาะ นี่ กุ้ง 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 เอาสักสองถุง ค่ะ แนวอยากแนวกิน สรุปแล้วซื้อของหลายอีกคือเก่าเด้อค่ะเด้อย่างมา สิบ่พ้นแฟนให้แฟนมารับอีกละ คือเบิ่งทรงนี่ล่ะเขาเอิ้นซื้อของลืม <laughs> มาเบิ่ง นี่อาดี ห้างอาดี แล้วถึงบ้านเฮาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเฮ็ดหยังสู่กันกินดี นี่นะคะ ซื้อบักแตงเนาะค่ะเนาะ บักแตงไว้กินกับอันลูกชิ้นอื่น นี่ค่ะ บ่มีหยัง ผักนี่ก็มีล่ะ ถ่ายให้เบิ่งเข้าห้างก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอาอันผักขึ้นฉ่ายไปเฮ็ดหยังกินดีเนาะ หัวอันนี้ หาเอาอ่อนๆ เนาะค่ะเนาะ เอาบักเขือม่วงไปเผากินเนาะค่ะเนาะ ไปเผาไปจี่ เขาเอิ้นจี่กระทะ แซ่บเด้อค่ะเด้อ บักเขืออันนี้ แล้วแต่คนมักดอกหวา <coughs> เอาไปจักสองหน่วย ซื้อของหลายแล้วพี่น้องจ๋า หลายก็สิแบกเอา อยากมาเองเนาะพี่น้องเนาะ มาเองหิ้วเองนักเลงพอว่าซั่นซะ <laughs> ประจำน่ะพี่น้อง มาซื้อของยามใดน่ะ ซื้อของหลาย มะเขือเทศ มะเขือเทศ ค่ะ ร้านนี้ของเขา อันนี้เป็นนั่นซุปเปอร์มาร์ทอาร์ดีเด้อค่ะเด้อ มีเบิดซุอย่าง มาล็อกนี่ค่ะ มาเอากะทิ มาเอากะทิไปทำแกงพรุ่งนี้ทำบุญ มาหากะทิ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ ซื้อของเบิ่งหมากแอปเปิ้ล เขาเอามาเฮ็ดเป็นอัปเปิลมูนเนาะ เอ้า อันนี้นี่เด้บักกะทิแหม เอาไปจักป๋องพอพี่น้อง เอาไปหลายบ่ได้ ซื้อหลายแล้ว เดี๋ยวหิ้วบ่ไหว <laughs> ป่านนี้แฟนก็สิว่า เฮาคือว่าไปคราวเดียว <laughs> ป่านนี้ทันฮอดบ้านอยู่ <laughs> นี่ค่ะ ก็เลยไถลเบิ่งไปนำกัน คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มเขาก็มีหลายอย่างหลายแนว มีฮอดแบบขวดน้อย ลดราคา เทิงแจกเทิงแถม <laughs> ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าเฮาได้หยังแหน่ นี่ล่ะค่ะ แนวได้ส่ำนี้ล่ะ ไปกินสองถุง สองถุง แล้วก็ปลามาทำลูกชิ้นอีกสามถุง นี่ค่ะ เนื้อไก่ ผัก ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฮอดบ้านเฮาสิเฮ็ดอิหยังกินบัดนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย